ครับก็ เรียกได้ว่าทางทีมงานก็หนักใจเช่นกันแต่ว่าก็ต้องให้
เรื่องนี้ ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรให้เกียรติฝ่ายตรงข้าม
ใช่ครับ
นะครับในเมื่อชื่อนักกีฬาส่งมาไม่ตรงก็ต้องปรับแพ้ไปโอเคครับมาดู comp นะครับเกมแรกครับผมอ่ะเกมที่สองขออภัยคุณผู้ชม
ครับผม
เป็นทางด้านของ BU ครับเลือกมาเป็น Jett Sage เอ่อ Cypher นะครับ Raze แล้วก็ทางด้านของ Omen ครับผมและทางด้านของ
ครับผม
DPU เลือกมาเป็นทางด้านของ Phoenix ครับผม Sage Sova Cypher แล้วก็ Brimstone ครับผม
อ่าครับผม ก็ต้องบอกกันว่าที่ชื่อไม่ตรงคือ Take My Elo นะครับผม
อ๋อ
เปลี่ยนจากแลมมี่ อ๋อชื่อ
อ๋อ
ชื่อคนเล่นคนเดิมครับ แต่ ชื่อเปลี่ยนแล้วไม่ได้แจ้ง
อ๋อเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ได้แจ้งทีมงานนะครับก็
ใช่ครับ
ถือว่าหนักใจพอสมควรก่อนจะตัดสินใจ
ครับผม
ครั้งนี้แต่ก็ สปิริตนักกีฬาครับก็ต้องยอมรับตรงนี้นะครับผม
ครับ แล้วเรียบร้อยครับ เหมือนว่าจะมีการทำลายบูมบอดไปที่ทางฝั่งของเบลบ็อกแล้วควีนครับ เอ้า โดนตัดไปครับผม ตรงไหนครับตรง site
ควีนครับ ตัดหลังมาตรงนี้ครับ
ออโตการาดครับผมโดนตัดมา แล้วด้านหลังครับ มีทาง พารานอยตัดมาแต่ไม่โดนใครเลยครับผม ตัดมาที่แลมมี่ครับผม หรือว่าเทคไมอีโลครับผม โยนทางเพนเชลไปครับ ตอนนี้จะเอายังไงเห็นแขนครับ เป็นทางฟินิกซ์ยิงมาก่อนครับผมยังไงต่อแล้วเลือดเหลือแค่นี้ครับ แล้วเทคไมอีโลครับผมเล่นไปก่อนเลยครับหนึ่งหัวสาม kill เก็บเกมแรกให้ทาง บี ยู Esport ไปครับผม
นี่ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ BU ออกนำครับผม เป็นแผนที่สปริตนะครับครั้งแรกของการแข่งขันครั้งนี้ครับหลังจากเกมที่แล้วไม่ได้ไม่ได้เห็นเนาะ
ครับผม
ไป
ก็เป็น DPU ครับผมที่โดนตามไปก่อน นะครับ
นี่ครับ
จะต้องมาดู
Pistol Round ครับเมื่อสักครู่
จะต้องมาดูว่าหนึ่งแต้มที่ได้มาฟรีๆ จะ ถูกปล่อยให้หลุดลอยไปหรือเปล่าครับ
อ่าจะมีสองเกมไหมสำหรับการแข่งขันในแมตช์นี้ก็ต้องมารอรับชมกันนะคุณไป
ครับ โอเคครับ เกมที่สองเริ่มขึ้นแล้วครับผมในเกมที่สองนะครับ แล้วมีการยิงเกิดขึ้นครับ เต้น่าจะยิงแลกเพื่อนไปยิงแลกเลือดไปก่อนให้ได้ครับ
มีคาร์เบิร์สกันทางด้านของ
โอ้ยเรามีนิติกรครับ ยิงทางดิสจังแล้วเต้ยิงทางวิกไปได้ครับผม ตอนนี้จะเป็นยังไงครับ มียิงทางทางลาดออกมา เอาแล้วเป็นเพนเชลครับ แล้วเก็บฟอลเลสไปเลยครับผม เต้ครับผมตานี้ครับ
ค่อนข้าง on fire นะเต้นะ
ครับผม
เก็บแต้มที่สองให้ทีมได้นะครับตรงนี้ BU ออกนำไปเป็นสองต่อศูนย์ครับ
โอ
ซึ่งต้อ้งบอกก่อนว่าเมื่อสักครู่เป็น play ที่ aggressive ของทางด้านของ BU เหมือนกันนะ
อ่าครับผม
ครับ แต่ก็ตั้งโซนได้ดีนะครับในจังหวะแรกนะครับที่จะเห็นว่าเต้กับทางด้านของทิติกร
ครับ
cross กันยิงไปได้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ทำให้
ครับ
play ง่ายขึ้น
ครับผม
นะครับ
ก็มาดูเกมที่สามครับว่าจะเป็นยังไง set up ปืนตอนนี้โบโซออกเป็นจัดครับ
ครับ
แล้วเป็นเศษที่ออกจัดเหรอครับ
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะมารอดูในเกมครับ
โอ้เป็น defender ด้วย
เช็คไมอีโลครับผม
ขอแนะนำใหม่อาจจะเป็นแลมมี่นะครับหลายๆคนอาจจะจำไม่ได้กัน
หลายๆคนอาจจะสงสัยครับตรงนี้นะครับก็คือแลมมี่นั่นเองครับผมแต่เราจะพากตามที่เราเห็นแล้วกัน
ครับผม อ่าครับผม
นะครับผมก็คือ Take My Elo ครับผม
แล้วมีการติ๊กเกิดขึ้นครับโอ้แล้วโอ้โห โบโซ่ครับเช็คทางล่างเลยครับผมแต่ถือจัดนะแต่เช็คล่างให้ครับ
นี่ครับเต้ครับตัดทางด้านของ area ไปก่อนครับ kill แรกในทางด้านของ middle ตรงนั้น
แล้วยังไงต่อครับโบโซ่ครับผมล็อกอยู่ใกล้ๆหรือเหมือนกับตัวของ อ่าออฟจะไม่ได้ใช้ด้วยโอ้แล้วทิติกรเสียรู้ครับผมเปลี่ยนตรงนั้นครับ เจ เอส New Type เก็บไปได้ครับผม
เรียกได้ว่า เจ เอส New Type เนี่ยใช้ประโยชน์ของการฟังเสียงได้ค่อนข้างดีนะเมื่อสักครู่
ไม่ได้รัชไปทันทีนะอ่า
ได้ยิน ครับได้ยินเสียง reload ครับทำให้ตัวเองก็อ่า walk มา
อืม
เนี่ยครับเก็บไปได้ในที่สุดครับผม
โอ้เช็ค spy cam ครับโหใจเด็ดมากโบโซ่
นี่ครับใช้ทางด้านของ barrier โอฟกันตรงกลางมาตรงนี้ครับแต่เหมือนเขาจะ rotate ไปที่ site A เรียบร้อยครับดิชังครับ Brimstone เจ เอส New Type ครับเล่นเป็น Sage ครับผมมีทางด้านของ Vandal ครับ tap ไปตรงนี้ครับที่ห้องมอนิเตอร์ครับ
ครับ
ปล่อย slow ออกไปครับนี่ครับเต้ครับตัด
โอเค
kill ไปเป็นดิสจังครับ
แม่นกว่าอยู่แล้วครับผมตอนนี้แล้วตาโบโซมาลอยมานึกว่าเป็นเจ็ตครับผมโอ้แล้วลูแอนเก็บโบโซไปได้เต้เก็บ เจ เอส ท้ายไปแล้วเต้เก็บคิวที่สี่ไปได้ครับผม
เกมที่สามครับผมเป็นเต้นะที่ on fire สุดๆนะครับสี่ kill นะเมื่อสักครู่
ใช่ครับผม
ทำให้ทีมทางด้านของ บี ยู เนี่ยออกนำไปถึงสามต่อศูนย์ครับคุณผู้ชม
เป็นจังหวะที่เต้เนี่ยจะต้องเก็บทางฝั่ง อ่าต้องเป็นทางใช่เต้เนี่ยเก็บคิวไปได้เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ใครนะโบโซ่ไหมที่เก็บไปได้หนึ่งคิวอ่าเพราะเนื่องจากลงมาจากทางฝั่ง
ใช่ครับ
Heaven A
ใช่ตรงนั้น
ครับผมแล้วก็เป็นทางเต้ครับที่ออกมาช่วยเก็บกวาดให้ทางโบโซ่ต่อ นั่นเอง
ถือว่าเป็น player ที่น่าจับตามองนะครับสำหรับทีม บี ยู นะครับตรงนี้
ครับผม ได้ยินมาว่า player ที่เล่นอยู่นี่เป็นส่วนผสมของเกม Counter Strike และ Overwatch นะครับผมแล้ว เจ เอส New Type ครับผมเก็บสองครับเออทางฝั่งของ DPU เก็บสองแต่ว่าต้องแลกมาหนึ่งชีวิตครับ
นี่ครับเป็นสามต่อสี่ครับ บี ยู จะทำได้ไหมครับในการกันการ rush ครั้งนี้ เหมือนว่าจะขึ้นทางด้านของ Heaven B ไปเรียบร้อยครับผมโดดลงมาตรงนี้เจนิวชัย
โอ
โดนควีนตัดหัวไปครับตรงนี้
้ แล้วแอเรียครับเก็บทางควีนไปได้สามต่อสองครับผม ตอนนี้สไปซ์ถูก วางแล้วครับผมเหลืออีกประมาณสามสิบห้าวินาทีเต้ครับเก็บแอเรียไปได้แล้วด้านหลังจะเอายังไงต่อครับผมมีการชาร์จเข้ามาครับเรียบร้อยครับผมเป็นทางฝั่ง้เต้อีกแล้วครับ
เต เต้ครับโชว์เบสตอมเก็บสามไปอีกหนึ่งครั้งครับเป็นสิบคิวไม่ตายคุณไบร์ท มีการยิงสาม้ชาครับผมตัวนี้นักพากย์ลุกขึ้นเต้นแล้วครับตัวนี้อ่ะอ่ะ
โอ
ขออภัยครับอารมณ์มันมา
โอเคครับผมตอนนี้ก็ต้อง ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะผมที่ทุกท่านเห็นเป็นเกมที่สองนะครับผม
ครับ
อ่า
ก็คือทุกท่านอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมมาสามทุ่มแต่เกมที่สองเร็วจังเลยอ่ะตรงนี้ขอคุณไปพูดนิดหนึ่งครับผม
ครับแจ้งนิดนึงครับว่าในเกมแรกนะครับผมทางฝั่ง บี ยู Esport ถูกแพ้บายไปเนื่องจากการเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ได้แจ้งกลับมา
ไม่ได้แจ้งกับทีมงานนะครับ
นะ
เพราะว่าคือตรงนี้ก็ต้อง
ครับ
respect นะครับนักกีฬาที่ยอมรับกฎครั้งนี้ด้วยนะครับโอเค
ครับผมเดี๋ยวเราจะ ไม่พูดกันบ่อยแล้วนะครับผมเราเราจะกลับมาพูดกันในอีก
อ่าเราจะโฟกัสที่เกมกันแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับผมเรื่องนี้เราพูดกันย้ำไปอาจจะเป็นการทำนักกีฬาต้องขออภัยด้วยแต่เราต้องแจ้งทางคนดูนิดนึงนะครับผม
อ่ะ นี่ครับ Take My Elo ครับ เหมือนออกไปตรงนี้จะเห็นหรือเปล่าครับเลยปล่อยบูมบอททันที
ไม่ไม่เห็นหรือเปล่าแต่กลัวทางฝั่ง อ่าเรียกว่าเรคคอนโบนะเห็นแล้วแอเรียผมเก็บมาได้แต่ก็ต้องโดนเต้เก็บไปอีกหนึ่งครั้งเช่นกันครับ
ครับ นี่ครับเต้ครับเก็บทางด้านแอเรียไปได้แล้ววิกครับตัด
เต้ไปครับ
ใช่ครับตายตัวแรกด้วยนะคุณไบร์ท
อ่าใช่ครับผมแล้วไซเฟอร์ครับเห็นเทคไมอีโลแล้วครับผมอ้าวแล้วเห็นแขนครับต้าโบโซ่ครับผมแล้วยิงสุ่มไปหลังกล่องโฆษณาครับผม spike ถูกติดตั้งก็จริงแต่เรียบร้อยแล้วคนดู spike กับคนตั้ง spike คือคนเดียวกันครับผมไม่ได้ดูว่าใครอยู่ตรงนั้นแต่มีควีนครับผมล้อมหลังมาเก็บให้ครับ โหการเข้าตีแบบ เกมนี้ให้ทาง อ้าวแล้วโบโซ่บอกว่าผมขอครับ โอ้แต่ Ultimate Off เก็บเต็มแล้วครับต้องตกลงให้ดีๆนะเพราะเนื่องจากเนี่ยครับ การ Defuse Spike
ครับ
จะได้หนึ่ง Ultimate Off ทันที
ครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการจัดการทรัพยากรในเกม
อืม
นะครับ การจัดการ benefit ที่ได้จากการ defuse spike ได้ kill อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มาเล่นเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ ครับผมตรงนี้จากที่เห็นนะครับก็เป็นทางด้านของ บี ยู ออกนำถึง ห้า ต่อ ศูนย์ นะครับ ก็ player ที่น่าจับตามองก็คือทางด้านของเต้
ครับ
นะครับ ที่ยิงมาถึง สิบเอ็ด สิบเอ็ด คนแล้ว
อ่าหนึ่ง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 นั่นเองครับผม
สิบเอ็ด kill แล้ว อ่าแต่ทางด้านของ DPU เนี่ยตอนนี้ก็มี Ultimate ถึง สาม คนด้วยกันก็คือทางด้านของ Phoenix Sage แล้วก็ Sova ครับผม
ครับผมก็ตอนนี้จะเหมือนมองถึงโอกาสในการ rush A
นี่ครับมา A ถึง สี่ คนด้วยกันเต้เลือกมาเป็น
ผมยัง
Vandal
เอา สองนัด
timing ครับ
สองนัดนะครับเมื่อกี้ทิติกรครับเก็บดิสจังไปได้ครับแต่แอเรียก็เก็บไปได้เช่นกัน น่าจะเป็นคิวเมื่อกี้นั่นแหละนะครับผมแล้วทิติกรครับผมโอ้แล้วสถานการณ์ของทิติกรตอนนี้ไม่ดีครับผมทั้งสถานะหนึ่ง สาม หนึ่งด้วยเมื่อกี้ครับแล้วตอนนี้ถูกตี site แล้วมีทางเพนเชลลงมาใน site ครับสปายแคมยิงเทคไมอีโลเห็นด้วยมาร์กิ้งดาร์ครับผมมีทางโอโดนออกมาทางฝั่งซีทีครับผม แล้วยิงมาเห็นครับเลือกที่จะเช็คด้วย
นี่ครับ
Hunter Fury ครับแล้วเรียบร้อยหรือเปล่ามี boost ขึ้นมาจังหวะนี้ขอหนึ่ง kill เน้นๆครับเทคไมอีโลบายครับผมแล้วมีการหลอก defuse spike ครับผม แล้วหนึ่งนัดสองนัดที่หัวไม่ตายครับผมเนื่องจากถือไปแล้วแล้วยังไงต่อยังมีการ take site กันไม่อยู่ครับทิติกรจะเน้น kill สุดท้ายครับ save หรือไม่ไม่ save ครับแต่เลือกเอาเสียจังหวะมันเนื่องจากเปลี่ยน กระสุนไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทันแล้วนะครับเชฟแต่มีครึ่งหนึ่งครับ มีครึ่งหนึ่งรออยู่ครับ แต่เรียบร้อยครับผมขอ save สามร้อยโกให้ตัวเองครับผม แต่ก็แลกกับช่วยชีวิตของตัวเองครับ
นี่ครับ เมื่อสักครู่เป็น play ที่น่าสนใจนะของทางด้านของ อาร์ บี ยู นะครับหลังจากไปชุบทางด้านของเต้ขึ้นมานะครับ
ครับ
จากทางด้านของโบโซ
ครับ
นะครับไปชุบเต้ที่ Heaven A มาครับ แล้วก็ อาร์วอลกันนะครับใช้ทางด้านของ Barrier Orb กั้นให้เขาไม่สามารถมา
ครับ
retake bomb ได้ตรงนั้นครับ
ครับ
แล้วก็แต่น่าเสียดายทิติกรที่ใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงครับ ที่ใช้โอเปอเรเตอร์นะครับ ยิงไม่โดนไปหลายนัดเลยนะ
แล้วมันเป็นระยะที่ไม่ทำการง่ายๆของทางโอเปอเรเตอร์ด้วยครับการได้สอง
ครับ
kill คืนมามันก็ดีพอแล้วครับสำหรับระยะนั้น
นี่ครับ Take My Elo ครับผมถือโอเปอเรเตอร์สองคนนะสำหรับทีมกัน
โอ้แต่แรกไม่ได้หรือเปล่าครับ area เก็บมาก่อนครับ โอ้แต่เหมือนจะคุม connector กันอยู่ครับ
นี่ครับตรงนี้ครับ ปล่อย slow ออกไปสองลูกนะครับสำหรับโบโซครับ
S U T T U Wu win ครับ ใคร win โอเค เป็น T U Esport นะครับผมที่ชนะไป สองต่อศูนย์ นะครับผม
ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ชมจากทางบ้าน
ทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับผมน่าจะเริ่มเปิดกันมาแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้มี Wall of Gun มาทางฝั่งเอ่อ Mailbox เนาะ
ใช่ครับตรงนี้ครับ
ใช่ครับแล้วเป็น Queen ครับ แลกกันไปครับ Queen กับวิกแล้วมี From the Shadow จากทิติกรครับ เจ เอส New ท้ายปลุก Area ขึ้นมาอีกสักหนึ่งครั้งครับ ถอนแล้วครับ
ใช่ครับยกเลิกครับ นี่ครับ
เช็คเจอเหรอครับ
ห้าต่อสามครับ
เออไม่โดนครับ ติดหัวครับ
โบโซ่ครับจะทำอย่างไรครับตานี้ครับ โดนกดดันมาด้วย
คือ
skill
ใช่ครับ
Shock Dart นะครับ
พอดีเศษมีผมกันอยู่นะเมื่อกี้ โอ้ยตาโบโซ่ครับ
นี่ครับ
เป็น play ที่ดี เอาแล้วฝ่าไปเลยครับทิติกรครับผม ต้องเสียฮิวเลยครับ แบบไม่จำเป็นครับ แล้วโดน tag มาโดยมาร์กิ้งได้ครับผม มี tag มาอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วทิติกรแก้ตัวได้สำเร็จไหมครับผม เก็บไปได้หนึ่งแต่เก็บไม่ได้อีกหนึ่งตัว เลือกช็อปปืนก่อนครับ เรียบร้อยครับผม เป็นทางฝั่ง ดี พี ยู eSport ครับที่ take เกมนี้ไปได้ครับ
เจ เอส New Type ครับโชว์เก็บสามอีกหนึ่งครั้งครับทำให้ออกแต้มที่สองมาได้
ครับ
นะครับ
ขอบคุณทางแอดมินที่คุม Twitch อยู่ด้วยนะครับผม S ได้แจ้งแล้วนะครับผมทาง ที ยู ชนะ สองต่อศูนย์ นะครับผมแล้วก็ทางแฟนคลับด้วยใช่ครับที่ได้ดูอยู่นะครับผม
ครับ คนดูด้วยเนาะ อ่า
โอเคครับ community ดีๆก็ต้องสร้างด้วยคนในทั้งนั้นนะครับผม
ครับ
ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ ก็ดูแลชมรม e-sport ของเราและก็วงการเกมที่ดีของเราต่อไปนะครับผมทุกท่าน
อ่า ครับ
ครับผม
นี่ครับมาตรงนี้ครับ Take My Elo ครับ เปิด Operator มา
Bomb buddy out.
ไม่ได้เห็นใครครับ ปล่อย Boom Bot ออกไปครับ เช็คตรงนั้น
โอ้แล้วเห็นแล้วครับบูมบอทแจ้งครับเทคไมอีโรหันมาครับผมแบบเหมือนเกม
quick turn เลยอะ
quick turn
แบบฟึ๊บอ่ามีคนเหรอเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วล็อกเลยครับผมโอ้
ล็อกขาดตรงนี้เลยครับที่ site A ครับผม
เราจะออกเลยไหมครับใช่ครับเสกออกเลยครับแต่ก็ปิด mid ไว้เลยครับผมทางต้าโบโซโอ้ตรงนั้นมี spy cam เหรอครับ area ปิดไปแล้วครับผม spy cam ตรงนั้น
นี่ครับเหมือนจะยังไม่ชั่งใจบุกสัก site ครับผม
โอ้ยิงเช็คครับเมื่อกี้วิครับเดินออกมาทางฝั่ง A lobby แล้วยังไงต่อครับ
timing เสียไปนิดนึงครับทำให้ทิติกรเนี่ยเจ็บเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่
ใช่ครับผมแล้วยิงวิครับยิงทะลุ dark cover มาครับจังหวะนี้ตาโบโซคุมอยู่ทาง mailbox ครับผม
นี่ครับ ดู
เป็นทาง A main นะครับอ๋อเป็น A A lobby ถูกแล้วครับเป็นทางเข้า A main
อ่า
อ๋อ
ครับ
โอเคครับผม
นี่ครับบุก site A มาแล้วรัดมาสี่คนด้วยกันเจสนิวไทตัดเต้ไปก่อน
โอ้แต่ คุ้มไหมครับสองต่อหนึ่ง
นี่ครับดิสจังจัดทิติกรไปเช่นกันนะผมมีโอเปอเรเตอร์สไตล์ลงมาตรง A
โดนหนึ่งครับโดนหนึ่งรายแต่เทคมาอีโรครับเทคดิสตังออกไปได้สไปตั้งแล้วครับผมสี่สิบวินาทีแต่น่าจะเป็นสี่สิบวินาทีที่ยากลำบากของฝั่ง attacker หรือเปล่าครับ
สามต่อสามครับตรงนี้ยังมี ultimate หนึ่งคนก็คือทางด้านของ อ่าไซเฟอร์นะครับ
โอ้แล้วลุงแองครับโดนยิงทะลุป้ายโฆษณามาครับผมจังหวะนี้
อืมไปโฆษณาเป็นรูครับตรงนี้ครับ
ลุง
ควีนครับรู้ว่าเขาอยู่นี้แต่ว่า
เอาแล้วยิงพลาดครับเป็น เจ เอส New Type เก็บไปแต่ก็ต้องแลกมาด้วยโบโซ่ครับเก็บลุงแองไปครับผมแล้วยังไงต่อคนสุดท้ายไปไกลกันเกินไปหรือเปล่าครับ เก็บไปหนึ่งครับผมแล้วน่าจะออกมา take กันก่อนครับเอาแล้วมีฮอตแฮนด์ออกมาครับ curve ball ใส่เข้ามาแล้วยัง take อยู่ครับผมตรงนี้จะว่ายังไงน่าจะได้ครับผมยิงสูงเข้ามาหลังป้ายโฆษณาไม่ไหวจริงๆครับผม
เหลือเพียง ศูนย์จุดหกสี่
ใช่ครับ ศูนย์จุดหกสี่ ครับแล้วเก็บทางแอเรียเป็นคิวเสริมไปได้ครับผม
โอ้โหถือว่าค่อนข้างเดือดนะครับสำหรับเมื่อสักครู่นะครับ เป็น play ที่ดีแล้วนะครับจากทางด้านของฟีนิกซ์จากแอเรีย
ครับ
นะครับแต่ก็ โดนเทคโอเวอร์แล้วด้วยมิดนะครับสังกัดมิดหรือ Made in Thailand นั่นแหละครับ
Made in Thailand อ่ะพูดกันง่ายๆคือ Take นั่นเองนะครับผม
ครับก็คือต้องเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือเรียก Mid Attitude ครับ
โอ้แล้วครับผม เจ เอส New Thai ครับเสียจังหวะเล็กน้อยเพื่อไปเช็คหน้า mailbox ครับ แต่มันไม่ไหวจริงๆครับ เต้รออยู่ตรงนั้นครับ
นี่ครับธิติกรตัดลุงอังไปครับที่ site A ตรงนั้นครับ A
แล้วยังไงต่อจะ retake spike ได้หรือไม่ครับ แล้วเรียบร้อยครับเต้เก็บ kill ที่ สาม ของตัวเองไปได้วิกครับเก็บทิติกรไปครับผมยังไงต่อครับโดนสี่ลุมหนึ่งแล้วครับผมตอนนี้ล้อมไปมีบาสแซกเข้ามาครับผมจะเก็บแต่เต้ขอ kill ที่ สี่ เป็นเกมที่ สอง ของตัวเองครับ
เต้ครับยังโชว์ฟอร์มให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบสุดๆอะว่าเขาอะเล่นได้ครับผม
โอ้แล้วเป็น สิบแปด kill แล้วครับผม
ถือว่าเป็น player ที่เล่นได้เฉียบขาดนะครับจังหวะการปิด
อ่า
kill จังหวะการเสี่ยงการกล้าได้กล้าเสียของเขานี่ค่อนข้างเฉียบนะครับทำให้เขาได้ไปถึงสิบแปด kill แล้ว
ครับผมดิสจังครับต้องแก้สถานการณ์ให้ดีกว่านี้นะครับเหมือนดิสจังจะไม่มี smoke screen เท่าไหร่หรือเปล่าครับหรือว่าเป็น smoke screen ที่ไม่ได้อยู่ในกล้องด้วยหรือเปล่านี่ผมยังไม่ confirm
อ่านี่ครับตรงนี้ครับลุงอังครับตัดภาพมาครับถือ spike มาที่ทางด้านของ Garage B
เช็คไปทางด้านหลังก่อนครับผมหรือว่าทาง B back ครับ
ตรงนี้ครับยิงชิงสแกนไปไม่ได้เจอใครครับปล่อยโอโดนเข้าไปครับ
โอ้เราเปิดกล้องมาครับ
นี่ครับผลประโยชน์จากโอโดน โบโซ่ครับตัด area ไปก่อนครับ
แต่ต้านไม่ไหวจริงๆครับแต่เทคไมอีโลครับผมเก็บสองคนตรงมิดไปได้ใช่ไหม
นี่ ใช่ครับผม
อ่าแล้วดิสจังครับเก็บเต้ไปเอาเก็บไปคิวสำคัญด้วยครับของตัวเอง เอาแล้วลุอังครับแล้วเรียบร้อย
เหลือเพียงคนสุดท้ายและเรียบร้อยครับ Take My Elo ครับผมใช้โอเปอเรเตอร์เก็บทางด้านของดิสจังไปได้ในที่สุดครับ
ครับ
เก้าต่อสอง คุณผู้ชมเป็นทางด้านของ
ครับ
บี ยู Esport นะครับที่ออกนำไป
ด้วยฝั่งรับเอ้ยฝั่งบุก
เล่นฝั่งรับคุณไป
ใช่ไหม ฝั่งรับใช่ไหม
รับ
โอเคโอเค
โอเคครับผมตรงนี้ครับ มาอยู่ นี่ครับ เลือกมาเหมือนจะเป็น Rush A นะครับ แล้ว Take My Elo ก็เล่น Aggressive โอ พี ครับ ตัดไปตรงนี้
โอ้โดนไปเยอะเลยครับยี่สิบเจ็ดจะต้องให้เสก rotate มาหรือเปล่าครับแล้ว rotate มาได้ช้าครับทะลุทางซิลเวอร์มาทิติกรล็อกอยู่ตรงนั้นครับเห็นหรือเปล่าครับอ๋อมีคาวเบิร์ดมาบังหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับทำให้ทางด้านของสแกนไม่เห็นครับโบโซ่ครับตัดทางด้านของ วี เอส ซี วิกนะครับ
ก็ก็อีกหนึ่งคนด้วยเป็นคนที่ถือ spike ด้วยครับผมแล้วมากับวิกครับ
ใช่
โอ้แล้วเป็น area ครับ ยังไงต่อ
นี่ครับโอ้โอเปอเรเตอร์สามคนคุณไป คุณเต้คุณทิติกรนี่ครับเต้ครับตัด
โอ้
area ไปได้ครับยิงทะลุกล่องมาเลยครับเปิดมีดมาตรงนี้ครับเบสตอม
โอ้แล้วเข้ามาโดนยิงประกบเลยครับแต่โบโซ่ครับถือช็อตตี้มาเก็บสี่เป็นอีกเป็นครั้งที่สามของทีมด้วยครับผม
นี่ครับชุบเต้ขึ้นมาคุยกันครับปลุกมาคุยกันว่าทำไมถึงมาตายแล้วตรงนี้
อ่า
นะครับก็เขาเรียกว่าอะไร skill เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะเป็นอ่า
ครับ
half แรกจบลงแล้วนะครับก็เป็นทางด้านของทีม บี ยู Esport ครับออกนำถึง สิบต่อสอง ครับ
มา switching side กันบ้างนะครับผม
ครับผมก็ตอนนี้ครับ บี ยู จะเลือก อ่าไม่ใช่เลือกต้องเล่นเป็น Attack บ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น ดี พี ยู ที่ไปกันบ้างนะครับตรงนี้ มา รับชมกันต่อครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับที่รับชมผ่านช่อง Twitch ที วี นะครับก็คือ Twitch ที วี Common Ground ที
Common Ground
เอชนั่นเองครับผม
ครับผม ย้ำกิจกรรมกันนิดนึงนะครับผม Like and Share Post นะครับผม
ครับ
แล้วจะได้รับของรางวัลอาจจะสุ่มรับผู้โชคดีรับของรางวัลไปนะครับผม โอ้แล้ว ทางเต้ครับใจร้อนกันไปหรือเปล่าแต่เก็บทาง เจ เอส New Type ไปได้ครับผมเล่นได้ว่าพอวอออฟขึ้นไปแล้วการใจยิงเลยครับผม
เต้ตรงนี้ครับ double kill ไปเลยควีนเก็บ area ไปได้หนึ่งคนครับและเหลือหนึ่งคนใน site ตรงนี้เต้เห็นแล้ว
โอ้แต่เพื่อนเก็บให้ครับเทคไมอีโรครับผม
ถึงกับหมั่นไส้เพื่อนหันไปยิงเพื่อนครับตรงนี้
แล้วโบโซ่ครับยิง
ลุงอังปิดออกไป
ลงอังปิดออกไปครับผม
ใช่ครับ เป็นเต้ครับที่เข้าใจในการเล่นปืนตัวเองครับ
ครับ
เลือกไปเป็น shorty ซึ่งเป็นปืนระยะใกล้ตัวมากๆ เขาจะต้องใช้ทางด้านของเทวินเนี่ยเข้าไปชิดตัวแล้วก็ไปยิง
ครับผม
แล้วเขาก็ทำได้ดีด้วย
และนั่นเป็นสไตล์ของอ่า เซไอเจ็ด
เจ็ต
ครับผม Revive me อยู่นั่นแหละผมอ่ะ
<laughs> เจ็ต revive me
ครับผมแล้วเป็นเจ็ดครับตานี้ครับถือเป็น Bucky มาแล้ว ก็เป็นปืนที่ประสิทธิภาพความแรงเนี่ยทำได้ดีกว่า Shorty อยู่แล้วครับผมถึงแม้การยิงจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าจัดก็ตาม
ใช่
แต่เรื่องความแรงเนี่ยสู้ได้กินขาดอยู่แล้วโบโซ่ครับกับเทคไมอีโลครับผมเก็บสอง kill แรกของเกมไปก่อน มีการ rush เข้า site มาอ้าวแล้วเต้บอกว่าทำไมไม่ดูเพื่อนด้านหลังหน่อยล่ะครับผม
ค่อนข้างเจ็บนะครับเต้แต่ damage นี้ไม่ได้เกิดจากศัตรูครับผม
กับบาสแพ้ครับนิสจังเดินออกมาครับผมล็อกหัวไว้ได้เก็บหนึ่ง kill ไปตอนนี้ครับโอ้แล้ว
ทิติกรแล้วตัดทางด้านแอเรียไปได้ครับผมลุงอังครับตัด ดิซังครับเป็นดิจังตัดเต้ไปครับหยิบบักกี้มาตรงนี้ครับ
โอ้แล้วดิสจังครับอยู่ๆก็ on fire ครับแต่ด้านหลังเข้าครับแล้วโดนล้อมเลยครับผมลุงอังครับ สิบสองต่อสองครับผม
ก็โดน ทิติกรนะครับกับทางด้านของควีนครับคอสเพย์กันไป
เนิร์ฟทิติกรครับผมโอ้เราจะไม่พูดถึงการโดนชาร์จไอการชาร์จพลาดโอเปอเรเตอร์ตานั้นกันนะครับ
อ่า ครับผม
คือมันเป็นจังหวะที่ ต่อทิติกรต้องปล่อยไปอ่ะแล้วตาต่อมาก็พยายามทำได้ดีขึ้นด้วย
อ่าใช่ คือด้วยความที่ทิติกรกำลัง เสียใจอยู่เนี่ยเต้ก็บอกไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเรายิงเอง
แล้วก็ให้กำลังใจและทิติกรก็ยิงได้ในราวต่อมาจริงๆนะครับผมเก็บสองใน
อ่า ใช่ครับผม
site B นะถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ตรงนั้นครับสิบสองสองครับเป็นทางด้านของ บี ยู ครับจะพูดบุรีรัมย์ <laughs> บี ยู ครับผม ก็ออกนำและเป็น match point ในเกมที่สองเกมนี้ครับผม
ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับทำไมถึงเป็นเกมที่สองเพราะว่าเกมแรกได้จบไปเนื่องจากผลการแพ้บายของ บี ยู นะครับผมชื่อไม่ตรง
อ่า
นะครับผม
ครับ ก็สาเหตุเกิดขึ้นจากชื่อ player นั้นไม่ตรงนะครับแต่ว่าเราจะไม่พูดกันแล้วในเกมหน้านะครับก็ถ้าหนึ่งหนึ่งก็โอเคเป็นแมตช์ตัดสินนะครับตรงนี้ area ครับ
โอ้แล้วควีนครับยิง area ไปได้ครับผมเหมือนกับรอให้เขา rush หรือเปล่าครับ ว่านี้จะเอายังไงต่อครับผม
เอเหมือนว่าจะมีคอนเทนต์จากทางด้านของทีม บี ยู ครับบูมครับบูม
บูมครับเกมสุดท้ายแล้วครับเอาหน่อยครับ
อ่าเหมือน บี ยู เฮ้
ประมาณนั้นครับผม
อ่านี่ครับตรงนี้ครับ Rush A มาและ A site ไม่มีใครด้วยคุณไป
โอ้แล้ว
timing ดีซะงั้น
ทำไมไม่ออกมาแต่ควีนเก็บดิสจังไปได้ครับผมยังไงต่อเหมือนจะไปอยู่ตรง heaven กันหรือเปล่าครับผมมีเห็นแล้วครับผมว่าอยู่ใน site กันครับโอ้โหไซเบอร์เคจมารัวๆแบบนี้ครับ heaven ต้องเคลื่อนตัวครับผมลุงแองล็อกอยู่ทางฝั่งทางขึ้น heaven B ครับเอ้ย A ครับผมขออภัยตอนนี้กำลังจะมีวิกครับที่ล้อมทางฝั่ง ซี ที ครับแล้วโดนล้อมปิดอยู่ในนั้นครับผมเอ้าแล้วโดนสเปรย์ออกมาเป็นลุงแองโดนไปด้วยหนึ่งนัดครับทิติกรเก็บทาง เจ เอส ติวท้ายไปเต้เก็บทางลุงแองไปวิกเก็บทิติกรแล้วเต้ปิดคิวสุดท้ายไปได้ครับผม